สวัสดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่กินข้าวแล้ว เมื่อยเอแลครับ ก็เลยบ่ทันได้ไปหาหญ้างัวอยู่ งัวก็นอนอยู่ครับ งัวก็พากันนอนถ่าอยู่ นอนถ่าอยู่ นอนถ่าหญ้า เฟืองก็เหลืออยู่นี่ครับ ก้อนเดียวกว่าๆ เหลืออยู่ก้อนเดียวกว่าๆ เฟืองก็ได้ หญ้าก็เลยอยู่ ตัวนี้ก้นเข่งกับตัวพุ้นกลางเข่ง บ่ทันได้ไป เมื่อย นี่แหละครับ เฟือง กะบ่ทันได้ไปหามาใหม่ครับ เดี๋ยวสิไปหามาใหม่อยู่ ให้พร้อมก่อน ตอนนี้บ่ทันพร้อม อันนี้ ในขณะที่งัวนอนพักผ่อนกะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งอันนี้พี่น้อง พามาเบิ่งผึ้งโกน ที่เขามาอยู่นำหลายเดือนแล้วเนาะ รู้สึกว่าสิครึ่งปีแล้วมั้งผมว่า น่าจะครึ่งปีกว่าแล้วล่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ตั้งแต่ปีที่แล้ว <coughs> โดนแล้วครับ บ่ได้เบิ่งเขาเจ้าโดนแล้ว โดนแล้ว จักฮังใหญ่ปานใดแล้ว บ่ได้เปิดเบิ่งโดนแล้วครับ อยู่นำกัน ตอนแรกย้านอยู่นำงัวบ่ได้ครับ ย้านอยู่นำงัวบ่ได้ เพราะว่าตอนแรกไอ้ตัวนี้ตั้งอยู่หั่นครับ บัดนี้เขาไปอยู่ใต้หั่น งัวไปกินเฟืองไปกินหญ้า มันก็บินตอมหูตอมตางัวเนาะ ย้านเขาตอดงัวเนาะ <laughs> เลยย้ายมาอยู่นี่ พอย้ายมาอยู่นี่ก็อยู่นำกันได้ครับ อยู่นำกันได้ อยู่นำกันได้ เขาก็หากินจั่งซี้ของเขา งัวก็กินหญ้ากินเฟืองอยู่พุ้นครับ กินหญ้ากินเฟืองอยู่ใกล้ๆ กันนี่ละ บินใกล้กันได้ แต่งัวบ่มาซูนก็บ่เป็นหยังครับ งัวบ่มาซูนเขา ถึงแม้นซูนได้ค่อยๆ ก็บ่เป็นหยังครับ งัวเคยดันตกอยู่ เนี่ย หมอนี่ ผู้บ่าวน้อยนี่เคยเข้ามาดันตกอยู่ครับ ดันตกไป ผมก็จับขึ้นคืน ฮังเกือบฮ้างตอนนั้น ตอนนี้เข้าบ่ได้แล้วครับ ใหญ่แล้ว ตอนแรกมันลอดเข้ามาครับ <laughs> มันลอดหนีเข้ามา ตอนนี้มันใหญ่แล้ว คันสิเข้าก็คือโดดข้ามครับ แต่ก็พยายามสิยกตัวนี้ไว้สูงๆ ครับ ยกสูงๆ ไว้บ่ให้หมอเข้ามาได้ ให้หมอกินข้างนอก เอา มาเบิ่งกันว่า บ่ได้เปิดเบิ่งโดน ฮังเขาสิไปปานใดแล้ว ขออนุญาตเบิ่งแหน่เด้อ ขออนุญาตเบิ่งแหน่เด้อ อันนี้ ก็ใหญ่เติบแล้วครับ ใหญ่เติบแล้ว ใหญ่เติบแล้ว โตก็หลายโตขึ้น หมูน้ำหวานก็น่าจะใหญ่ ด่างก็น่าจะสองด่างสามด่างไปแล้วครับนะ ใหญ่เติบอยู่ครับ เต็ม ใกล้สิเต็มไปนี่แล้ว คันเกิดว่าเต็มมาทั้งพี้นี่คือสิยกขึ้นเบิ่งยากอยู่ เอาวางลงก็ย้านทับโตเขา วางลงก็ต้องวางลงค่อยๆ ครับ ย้านทับโตเขา ใหญ่เติบแล้วพี่น้อง ใหญ่เติบแล้วเด้อ หลังจากที่อยู่มาประมาณครึ่งปีกว่าครับ โตก็หลายขึ้นครับ วางก่อน ค่อยๆ วาง เดี๋ยวไปทับโตเขา ตึ๊บ นี่ครับ แรกๆ แรกๆ เขาสิเข้าอยู่ฝั่งนี้แหละ บัดนี้งัวมาดันตก ยกขึ้นใหม่ บ่มีทางเข้า เขาเลยมาเข้าพี้เลยบัดนี้ เข้าพี้เลย เอ้า ก็ใหญ่เติบแล้ว แต่ก็ ผมก็บ่แม่นคนเลี้ยงผึ้งมืออาชีพเนาะ ก็วิธีเอาน้ำหวานน้ำหยังก็บ่ชำนาญคือเขาดอก ก็เลี้ยงให้เขาอยู่นำไปซั้นแหละครับ คันพอเอากินก็เอากิน คันมันบ่พอเอากินก็ให้เขาอยู่ไปเนาะ ให้เขาอยู่ไป ตามวิถีชีวิต อยู่นำกันได้ก็อยู่ อยู่นำกัน เขาบ่อยู่ก็ เขาสิไปอยู่หม่องอื่นเนาะ ทีแรกผมว่าสิไปซื้อกล่องผึ้งมาให้เขาอยู่อยู่เด้ ซื้อกล่องเลี้ยงผึ้ง แต่ไปเสิร์ชเบิ่งในหั้นในนี่มันราคาค่อนข้างสูงอยู่ครับ ราคาค่อนข้างสูงอยู่หลายร้อย บางกล่องก็เป็นพันเนาะ ก็เลยเอาไว้ก่อน ว่าภารกิจเฮาก็นี่ก็สิหาเฟืองหาหญ้าเลี้ยงงัวนี่ก็ โอ้ ใช้เงินปีหนึ่งหลายบาทด้วยกันเด้ครับ ตอนนี้ก็ร่อยหรอแล้วครับ เฟืองก็สิหมด สิหาเงินไปซื้อใหม่อยู่ ก็แรกๆ ก็คิดว่ามันง่ายครับ คิดว่ามันง่าย คิดว่าเอามา เอาตัวแม่ขาวนี่มาตัวแรกตัวเดียว คิดว่ามันง่าย เอามาเลี้ยงไว้ให้มันจูงไปกินหญ้ากินยุง แรกๆ บ่ได้คิด เพราะร่างกายยังแข็งแรงอยู่ตอนนั้น ร่างกายผมยังแข็งแรงอยู่ ปกติดี บัดนี้พอแต่ร่างกายบ่แข็งแรงคือเก่า บัดนี้มันเป็นภาระ เป็นภาระเติบหนึ่งอยู่ การเลี้ยงงัวนี่ ก็ผู้ลางคนก็ขายยกคอกไปก็มี ขนาดผู้เพิ่นร่างกายแข็งแรงเพิ่นก็ยังมีการท้อแท้ขายยกคอกเนาะ มันเป็นภารกิจที่หนักอยู่เด้อ ไอ้งัวนี่เด้อ แรกๆ บ่มีความรู้ก็คิดว่ามันง่าย พอมาเลี้ยงคักๆ มันก็บ่แม่นง่ายครับผม ภารกิจเลี้ยงงัวนี่คือ คันบ่มีพื้นที่หญ้า บ่มีแปลงหญ้าให้เขากินนี่ ต้องเสียเงินซื้อ ต้องไปหาไกลๆ นี่ เป็นภาระที่หนักคือกันครับ นอกจากผู้ใดเพิ่นสิมีไอ้ป่าเอาไปเลี้ยงเนาะ เพิ่นสิสบาย บ่ต้องได้ใช้เงินเจ้าของครับผม คันผมนี่ ผมบ่มักไปในป่าครับ เพราะว่ามันอันตรายเฮา แล้วก็ขี้คร้านย่างนำงัว เพราะว่างัวเขาย่างไป มันย่างไปนี่ บางทีก็มันป่ามันรกเนาะ เราก็ต้องหลุดย่างลัดพุ้นลัดพี้เนาะ มันอันตราย ผมก็เลยเอาจั่งซี้ล่ะ ถือว่าเราได้เฮ็ดงานอื่นไปนำ แล้วก็เบิ่งงัวไปนำ ยอมลำบาก ยอมลำบากเลี้ยงแบบหาหญ้าแหน่ ซื้อเฟืองให้กินแหน่ครับ ก็นั่นล่ะ เป็นภาระในเรื่องต้นทุนครับผม เอา ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ หลายนาทีแล้ว เดี๋ยวพักบ่มีแฮงผมก็สิไป หาหญ้างัวคือเก่า มันยังตัดบ่ทันได้ งานออนไลน์ก็อยากสำเร็จอยู่ งานเลี้ยงงัวก็คิดสิอยากตัดพุดออกไปก็ตัดบ่ทันได้ครับผม คิดว่าบางทีมันเอาไว้มันก็หนักเจ้าของ แต่ว่าคันตัดไปแล้วมันก็คือจั่งขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งแหม เพราะว่าเราเลี้ยงกันมาหลายปี ผูกพันกันมาหลายปีเนาะ ทำคลอดทำหยังมันก็ทำตัวเองเนาะ ทำตัวเอง บ่ได้ให้ผู้ใดซ่อย บัดนี้มันรู้สึกว่ามันผูกพันกับงัวนะครับ ก็เลยตัดมันง่ายๆ บ่ได้ครับผม เอ้า ผู้ใดเคยเลี้ยงก็สิฮู้เนาะ ส่วนผู้ใดเลี้ยงไว้แบบว่าเป็นอาหารการกินซื่อๆ เพิ่นก็สิบ่ผูกพันล่ะครับ แต่ผมบ่ได้เลี้ยงไว้เป็นอาหารการกินครับ ผมเลี้ยงคือจั่งสมาชิกในครอบครัวครับ มันเลยผูกพันกัน เอ้า ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พอนั่งจักหน่อยแล้วสิไปหาเฮ็ดธุระธุรังดอกผมก็ได้